สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่น้องแฟนเพจนะครับผมคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับ อ่ามื้อนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมลูกค้านะครับผมอยู่เขตตำบลบ้านโคกอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อ่าของคุณแม่คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม อ่าพอดีก็มาเปลี่ยนถ่ายชุดสี่ร้อยชั่วโมงนะเป็นชุดใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็มากับ ช่างเกนะแล้วก็ช่างบอยนะครับ ชุดสี่ร้อยชั่วโมงนะครับผมก็จะมีน้ำมันเครื่องอ่ามีน้ำมันเครื่องหกลิตรแล้วก็ น้ำมัน ยู ดี ที อ่าสิบแปดลิตรหนึ่งแกลลอนแล้วก็หกลิตรอีกสองแกลลอนนะครับแล้วก็มีกล่องโซล่ากล่องน้ำมันเครื่องแล้วก็กล่องไห้นะครับ ขั้นตอนแรกนี้เราต้องเปลี่ยนหม่องใดก่อนครับช่างครับ
เปลี่ยนน้ำมันจุดใดก่อนก็ได้ครับผมจุดสี่ร้อยชั่วโมงนะครับจะเป็นของน้ำมันให้ นะครับเราก็จะมีน้ำมันเครื่องกองเครื่องนะครับผมแล้วก็กองโซล่า นะครับผมชุดสี่ร้อยชั่วโมงนะครับ
โอเคตอนนี้คือเราเปลี่ยนจุดใดครับเนี่ย
เปลี่ยนตัวนี้เป็นเปลี่ยนกล่องโซล่าครับผม นะครับการจะเปลี่ยนกล่องโซล่านะครับเขาปิดกล่องก่อนนะครับตัวนี้เขาตอนจริงมันตามจริงจะอยู่ท่านี้นะครับให้เขาหมุนขึ้นหนึ่งเสีย นะครับแล้วก็คลายกล่องโซล่าออกนะครับผมเขาก็ เช็ดทำความสะอาดแน่น้อยแล้วเขาก็ประกอบขึ้นนะครับ พอประกอบขึ้นแล้วนะครับผม ให้เขาเปิดวาล์วนะครับแล้วก็มาหมุนตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว แร่อากาศนะครับผม ตัวแร่อากาศเขาก็หมุนใส่ปกติเขานะครับผมหมุนไปว่านี่ตามมือเขาคือพ่อนะครับตามโมเมนต์ว่าเขาเขาหมุนไปแล้วเดี๋ยวเขาจะคุ้มหมุนไปอีกนะครับเดี๋ยวว่าข้างในมันจะหักนะครับผมตัวนี้เป็นว่าแร่อากาศนะครับผม ในจุดนี้โอเคครับ
โอเคครับผมเป็นการเปลี่ยนกล่องโซลาร์แบบถูกต้องนะครับ ตอนนี้กำลังเปล่งน้ำมันเครื่องออกนะครับผม น้ำมันเครื่องนะครับผมก็จะใส่อยู่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ลิตรเนาะ มันบ่ครับช่าง
แม่นครับผม
อ่าแล้วก็น้ำมันห้าอีก ยี่สิบแปดจุดห้า ลิตรเนาะครับผม โอเคนี่ก็เป็นช่างเจนะครับ แล้วก็ของรถลูกค้าอีกคันหนึ่งนะครับผมเป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์สอง นะครับผม อ่าสองบอยครับคันนี้อาการเป็นยังไงครับ
ครับผม คันนี้ก็เช็คระบบทั่วไปนะครับ ตรวจเช็คฟรีนะครับบ่มีค่าใช้จ่าย
โอเคครับผม
นะครับผม
ตอนนี้เราเช็คน้ำมันเครื่องเนาะ
ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ
โอเค อันนี้เป็นวิธีการเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ
เช็คนะครับ ครั้งแรกก็บ่ถือว่าเอาเลยนะครับ ต้องเซตออกก่อน
โอเคนะครับ
ดึงประมาณ สองถึงสาม เทื่อนะครับ ถึงจะรู้ผลนะครับ เช็คนะครับ ให้ดึงแนวดิ่งครับผม จะได้รู้ว่าน้ำมันขาดบ่ขาด ซึ่งตอนนี้น้ำมันลูกค้าขาดครับ
อืม
ซึ่งจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับ แนะนำลูกค้านะครับ
โอเคนะครับ
ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นสายพานพัดลมนะครับ
สายพานพัดลม
ซึ่งสายพานพัดลมตอนนี้ครับคือร่องสายพานนะครับ มันแตกแล้วนะครับ หรือว่ามันลงร่องโมเล่ของสายพานนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะต้องแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนออก ซึ่ง
ถ้าเกิดว่าเราบ่เปลี่ยนล่ะครับ
ถ้าลูกค้าบ่เปลี่ยนออกนะครับ ก็จะเป็นแนะนำลูกค้านะครับ ให้เช็คทุกครั้งก่อนออกใช้งาน
อ๋อโอเคนะครับ
นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นก็คือต้องเช็คนะครับ ถ้าลูกค้าบ่เปลี่ยนนะครับเราก็ต้องอธิบายผลเสีย
อืม
นะครับ ให้ลูกค้าฟังนะครับผม
โอเคเลยนะครับผม นี่ก็เป็นการตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับมื้อนี้ก็มาบริการนะครับผมอยู่ตำบลบ้านโคก อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมื้อนี้ก็มาหลายเคสนะครับผม อ่าผมเซลวออ่าช่างบอยแล้วก็ ช่างเกนะผมแล้วก็ ฝ่ายอะไรอีกคนนึงนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆด้วยครับผม